เอ้ย เลี้ยงขนมแล้ว เย้ อย่าเฮ็ดน้อง น้องแล้วน้องกะตบมือเย้แล้วว่ะ เย้ เอา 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 <laughs> นั่น ล้ม ล้ม ฮะ สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวย นาน หล่าเฮ็ดแนวใดนะ
ขนมหลายเกินพวก
โอ้ย หลายเกินกับผู้เลี้ยงบ่ทั้งเบิก นี่หลายเกินแม่ก็สิเอาตัวนี้ห้อยขึ้น นี่เด้ สบายดีตอนสวยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เขยเฒ่าไปซื้ออัน ไปเอารถไถตั้งแต่เช้าเนาะ เอารถไถไปซ่อม หลังจากเอาของอันป้าเมามาแล้วก็เป็นของเจ้าของบาดนี้ อีหล่าไปเหยียบเต่าใหญ่บ่ ย่านมันอันนั้นติ โอ้ มาอื้อเน่าแล้วนี่ มาอื้อเน่าพี่น้อง ขายบ่ทัน
โอ้
เขยเฒ่าไปเอารถไถตั้งแต่ตื่นนอนพู้น แล้วก็ให้เพิ่นซื้ออันขนมมาเลยเนาะ เพราะว่าผ่านห้านขายเครื่องก็เลยให้เพิ่นซื้อมาเลย แล้วก็ซื้อน้ำแข็งมาแน่เนาะ น้องบูมกำลังหาย กำลังหาย กำลังบรรจุ ไปเอารถไถก็เลยว่าให้ซื้อมา ซื้อขนมมาเลยเนาะ เพราะว่าไปสวรรค์วานนี่บ่ได้ขนมพอถุง มาอีหล่ากับน้องบอสก็กำลังเลี้ยงเนาะพี่น้อง เลี้ยงขนม เลี้ยงไว้กินเองซั่นดอกว่า อีหล่าเลี้ยงไว้กินเองหรือเลี้ยงไว้ขาย เอา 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 อยู่น้อง หึ เลี้ยงไว้กินเองหรือเลี้ยงไว้ขาย ว้าว ตอบนะแม่ หึ ตอบ เลี้ยงไว้กินเองหรือไว้ขาย ตอบ
กินกับขาย
เอ้ย กินกับขาย แม่นบ่ บ่แม่นกินหลายก่อนขายบ่ หืม
โอ้
ตึม บอส มื้อนี้ไปตัดผมเด้อ ไปตัดผมเด้อบอส มื้อนี้เด้อ แปลงรถไถน่ะกะเบิด 1,100 เนาะพี่น้อง ไปแปลงรถไถ ถืกกว่าของป้าเมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้เพแฮง ของป้าเมาเราจะตายคาไฮ่นา ลอยไปเอาซ้ำตัวนั้นติลูกมาใส่ ไปเอาซ้ำมาปรุงใส่ นะไปเอาซ้ำมาปรุงใส่ไปเอาตั้งมานั่งตีโกงโกะอยู่ แล้วนั่นก็เจ็บขา เมื่อนี่เมื่อยพี่น้องเอ้ยตื่นมาบัดเมื่อย กินข้าวแล้วบัดเมื่อย กินข้าวแล้วแล้วก็กินยา โอ้ เบื่อเด้ชีวิตนี่มีแต่ยาเบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อฮักก็กินยา ไป คลินิกอยู่ปักซองฮักกะเบิด พัดไปต่ออยู่สวรรค์อีกแหละ เบิดต่อสวรรค์เห็หมกอีกว่าเนาะโอ้ย โอ้ย สาวแพงกับสีบรรจุหมากเนาะพี่น้องเพราะว่าหมากก็เอาลงมา หลายมือแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันเห็ดทันบรรจุบ่ทันเอาไป แจกพี่แจกน้องเนาะ มื้อนี้สิบรรจุ ว่าสิได้เท่าใดเนาะ สิได้จักพันสิได้จักแสน ก็สิเอาเงินเอื้อยหักทาง USA เนาะ เป็นคนซื้อ อุดหนุนซอยสาวแพงเพราะว่าสาวแพงก็อยาก ขายออกตัวมันสดนี่ถ้าเฮาขายบ่ทันมันสิเสียมันสิแก่มันสิเหี่ยวเนาะพี่น้อง พอดีเอื้อยหักก็ ผากเงินมาเนาะมาซื้อมาอุดหนุนของซอยสาวแพงนี่แหละ แล้วก็สาวแพงก็ สิเอาเงินเอื้อยนี่ซื้อหมากแล้วสิไปแจกผู้เฒ่าเนาะ แจกให้คนเฒ่าคนแก่เคี่ยวพี่น้องเอ้ย แจกให้คนเฒ่าคนแก่ บ่ฮู้ว่าสิได้จักแสนเนาะเดี๋ยวสาวแพงบรรจุแล้วจังว่ากันใหม่จังสิสรุปว่าได้จักพัน ส่วนหมักอื้อนี่ก็บ่มี ผู้ใดอยากมาอุดหนุนซอยสาวแพงเนี่ยบ่เนาะโลละ20 บาทพี่น้อง บางหน่วยกับหน่วยละโลนะพี่น้อง บางอันก็โล 2-3 ขีด พี่หมักอื้อขางนี่ ก็ยังหลายเนาะพี่น้อง ยังประมาณ20-30 หน่วย มาอื้อใหญ่ก็หาหน่วยละ 30,000 40,000แล้วแต่เนาะ มันก็มีหน่วยเพราะว่าเพิ่นขายเอาตามกิโลกิโลละ20 บาท หน่วยใหญ่น้ำหนักมันก็สิเพิ่มขึ้น อ่ะสิแล้วแล้ว อีละสิแล้วแล้วนี่เอาอันนี้เอลเซ่นี่มาง่อยนี่อีกนี่ เอลเซ่นะ นี่ละ ง่อยกัน อีละคือบนนี้สีดำนี่ นี่นะนี่เขากระเบิดเลยละนี่
ขนม
นี่แล้วก็สีเหลือง
ต้มกระโดหมูเหรอ
นี่ ข้างนอกก็เอาไปไว้อยู่ข้างนอก มาเด้อมาเด้อเอามาเลี้ยงอีกเด้อ ป้าซื้อมาหลายอะไรขนมนี่ โอ้เผื่อปิดออกแต่แซงแล้วเกือบเต็มกระซ้ำบักใหญ่ คันคนเฒ่าเฮ็ดนี่สะออนคักว่ายังนี่คนเขียวหมาก สิเฮ็ดทงละ10หมากพี่น้อง แม่นว่าร้อยทงละ10หมาก10หมากเนาะ เฮ็ดทงละ5,000กีบ ฮ้อนคือบ่มัดสลุผมนะ สาผมซะบ่ นี่บรรจุแล้วพี่แล้วแหละพี่น้อง ได้42ถุงเนาะ42เป็นเงิน210,000ได้210,000ก็สิทำการแจกตอนแดดอ่อนๆนะพี่น้องแดดอ่อนๆ สาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ก็แดดอีกแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตก ใกล้จะถึงปีแล้วเนาะ ใกล้จะถึงปีแล้วขยายออกฮะก็ได้ มันคือบ่อยากงามนะพี่น้องเห็นของเขาเจ้าคืองามแท้ จะถึงปีแล้วเนาะ ซื้อมากับเดือนนี่แหละวันแม่แหละเดือน สิงหาเนาะเดือน8ตอนไปอัน เยี่ยมยามเอื้อยละไม้เนาะ ไปเล่น เพิ่นมาแต่ประเทศนอกแล้วไปเล่นไปเที่ยวลาดเพิ่นเนาะ ก็สิฮอดปีเลย ก็พังเบิ่งปีนี้ ได้ยินว่าเอื้อยสิมาอยู่เนาะแต่ว่าเดือนใดก็รอลุ้นรอชมรอติดตามเนาะพี่น้อง สาวแพงกับขยายออกสองอันแล้วตัวนี้งาม งามกว่าตัวนั้นนะพี่น้อง